สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษนะครับผมร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้มานำเสนอ 2 คันนะครับผม2คัน 2 รุ่นครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับผม เริ่มต้นคันแรกก็เป็นยันมา 39 นะครับผม EF 39 3 ที่นะครับ ราคา 215,000 บาทนะครับผมอุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าพับหลังจดทะเบียนปี 60 นะครับ เพิ่งลุกได้ครับผมเพิ่งหายป่วยก็เลยลุกมารีวิวนะครับผมห่างหายไป2-3มื้อคือเป็นไข้ครับก็เลยบ่ได้มารีวิวครับ พร้อมใช้พร้อมสอยเครื่องเกียร์ดีแล้วครับผม สตาร์ทง่ายครับ 3,200 ชั่วโมง ราคาก็บ่แรงครับ3แสน215,000 บาทครับ 215,000 บาทนะครับผม คันต่อมาคันนี้ยันมา51นะครับผม YM 351A ครับ พร้อมใส่พร้อมสอยนะครับผม เป็น 351A นะครับ ปี 63 นะครับคัน จดทะเบียนปี 63 ราคาก็395,000 บาทครับผมยางหน้าเปลี่ยนใหม่ยางหลังพร้อมรถนะครับผม อาจจะบ่ได้แล่นให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าเป็นเหนื่อยๆเพลียๆนะครับผม เศร้าจากไข้แล้วบ่ค่อยอยาก ขับรถปานใดครับ สตาร์ทง่ายนะครับคันนี้ครับผม เครื่องเกียร์ดีพร้อมใส่พร้อมสอยนะครับผม ตรวจเช็คให้เรียบร้อย 395,000 บาทด้านหน้าผ่านหลังใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับอยู่ร้านจะมีหลายรุ่นหลายคันอยู่ครับผม มักรุ่นใดก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม 0816004753 0816004753 ครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับขอบพระคุณหลาย ๆ ครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆครับบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม สวัสดีครับ